สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุภูสุคน Hello my friend, welcome to MadamLinOrganicFarmatSiSaket Channel วันนี้เรามากินข้าวเช้ากัน มีอะไรบ้าง นี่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 โอ้ย ท่ามกลางหมอกควัน เห็นไหมเห็นไหมควันขโมงโฉงเฉง อยู่แบบพอเพียงนะคะ ชนบทอีสานเรานะคะ มาดูเมนูวันนี้มีอะไรบ้าง นี่เลย ผักบุ้งจีนนะคะ ผักบุ้งจีนผัดกะปิแทนแทนแทน ตามด้วยป่นปลาทู เห็นไหมเห็นไหม วันนี้แดดออกแล้วสายแล้วนะคะ ไข่เจียว ไข่เจียวนะคะ และนี่เลยผักบุ้งลวกนะคะ ข้าวกินแค่นี้พอนะคะ เน้นกินกับ <laughs> กับที่ว่านี้คือเน้นผักนะคะ ในมื้อหนึ่งเนี่ยเราต้องพยายามทานผักให้ได้ เขาเรียกว่าข้าวกินแค่หนึ่งส่วนปริมาณเท่านี้เท่ากำปั้นเราเขาบอก อันนี้วันนี้มาดามกินเยอะนะเนี่ยมื้อเช้านะคะ เพราะเดี๋ยวจะเตรียมขึ้นเวทีไลฟ์สดเนาะ เรามากินผักบุ้งลวกนะคะ ช่วยล้างลำไส้นะคะล้างลำไส้หมายถึงว่าช่วยระบบขับถ่ายเรานะ เพราะว่าปกติอะผักเราควรจะกินแบบ พลังงานชีวิตเขาเยอะเราควรจะกินสดนะ เคี้ยวไปเดี๋ยวนั้นเด็ดปุ๊บใส่ปากปั๊บได้เลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยผักบางชนิดเขานิยมมาลวกก่อนเนาะหรือมาผัดให้เจอความร้อนนะคะ นี่ ไข่เจียว เมนูอาหารที่กินได้ไม่เบื่อ มา ผัดผักบุ้ง เมื่อเช้าไปฟังไลฟ์ครูไก่ไลฟ์สไตล์นะคะ พอดีช่วงท้ายก่อนแกจะลงอ่ะ ก็เราก็กำลังทำกับข้าวเนาะเราบอกครูไก่กำลังผัดผักบุ้งไฟแดงนะฟังไปก่อนนะ ไม่สะดวกพิมพ์คุยละ จะบอกผัดเลยผัดเลยนะคะ เดี๋ยวผักบุ้งไฟแดงก็จะไหม้นะคะ อันนี้สูตรมาดามหลินใส่กะปิด้วยนะ ก็คือ ละลาย กะปิที่เอามาทำ น้ำพริกกะปินะ เอากล้องมันไม่อยู่นิ่งเว้ยทำไงดี มันคอยแต่จะเอียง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  กินไปบ่นไป <laughs> วาย โอเค เราก็จะได้ วิตามินแร่ธาตุครบถ้วนโปรตีนก็จากไข่เนาะ แล้วก็ป่นปลานี่แหละโปรตีนนะฮะ เอานิ้วจับแบบนี้เลยนะคะ นี่ ไม่ต้องกลัวนะ นิ้วล้างแล้ว กินแบบโบราณโบราณ ผสมผสานกับปัจจุบันใช้ช้อน <laughs> อร่อย ลูกโดดลูกโดด สุดยอดมาก เอาละค่ะ กินเสร็จแล้วคำสุดท้ายนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะก็จะไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายแล้ว see you again พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ